สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาทุกท่านเข้ามาชมที่ดินแปลงแบ่งล็อกขาย พื้นที่ตำบลบ้านหอยอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีครับติดถนนเส้นบ้านหอยไปกบินบุรีสปอร์ตคลับครับเส้นนี้เป็นทางหลวง ชนบท ครับรูปแปลงแปลงจัดสรรนะครับแต่ละแปลง ลูกค้าสามารถมา เลือกทำเลก่อนได้เลยครับ นะฮะสองแปลงนี้จะติดถนนนะครับ ติดถนนลาดยางนะมีการกันแนวเขตไว้ค่อนข้างจะกว้างนะครับตรงนี้ นะแล้วก็แปลง ฝั่งด้านขวามือของธาราครับจะติดถนนสองด้านนะครับ มีทางสาธารณประโยชน์เข้ามานะแปลงนี้หน้ากว้างนะครับแปลงที่หนึ่งหน้ากว้าง ยี่สิบสองจุดสองสาม เมตรนะฮะลึกยาวลงมาฝั่งซ้ายฝั่งนี้นะฮะเจ็ดสิบสี่เมตร นะท้ายแปลง สิบสี่จุดแปด เมตรครับแล้วก็วกขึ้นมา หกสิบห้าจุดสอง เมตร นะเนื้อที่สามงานครับ ราคาขาย หนึ่งล้านหนึ่งแสน ครับ แปลงที่สองนะครับหน้ากว้าง ยี่สิบสอง เมตร ลึกยาวลงมา หกสิบห้าจุดสอง เมตรนะครับแล้วก็ ท้ายแปลง นะ สิบเก้าจุด สาม เมตรติดถนนสองด้านครับเป็นทางเข้าซอยอีกหนึ่งด้าน อีกด้านหนึ่งก็เป็นถนนทางหลวงนะครับ แปลงที่สามครับ แปลงที่สองนี่ราคาหนึ่งล้านสองแสนนะครับ เนื้อที่สามงาน แปลงที่สามครับ เนื้อเนื้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบตารางวาครับหน้ากว้างติดถนนสิบแปดเมตร นะฮะลึกยาวลงมาประมาณสามสิบสองเมตรครับ ราคาขาย สามแสนแปดหมื่น ครับแปลงนี้ แล้วก็แปลงที่สี่ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบตารางวาราคาขาย สามแสนห้าหมื่น ครับ หน้ากว้าง สิบแปดจุดแปด เมตรนะฮะตรงนี้ ครับรูปแปลงแต่ละแปลงครับ มาก่อนได้เลือกทำเลก่อนนะครับตรงนี้ครับ การเดินทางเข้าออกสะดวกครับติดถนนทางหลวงเลย ถนนเส้นนี้ครับมีรถรับส่งพนักงานในนิโซนนิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ ปราจีนบุรี นิคมอุตสาหกรรมโรจนะปราจีนบุรีครับ และก็นิคมไฮเทคกบินบุรีครับมีรถรับส่งพนักงานผ่านตรงนี้ ที่แปลงหนึ่งแปลงสองนะครับจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับก็คือฝั่งตรงข้ามถนน นะฮะแปลงแรกนี่หน้ากว้าง ยี่สิบสอง เมตรที่ถมแล้วนะครับตรงนี้ มาเคลียร์ริ่งพวกวัชพืชออกก็สามารถที่จะสร้าง บ้านสวนบ้านพักอาศัยได้แล้วครับ ทำร้านค้า นะฮะร้านซ่อมร้านตัดผม พวกนี้เป็นที่พักอาศัยได้ครับตรงนี้นะฮะแปลงที่สองครับเริ่มจากหมุดนี้ แล้วก็ตัดขึ้นไป นะทางด้านทิศตะวันออกครับ หน้ากว้าง ยี่สิบสอง เมตรเช่นกันครับที่ถมแล้วเหมือนกันแปลงนี้ครับ เนี่ยแปลงที่สองนี้นะครับจะติดถนนสองด้าน ครับติดถนนทางเข้าไปในซอยนะฮะไปยังแปลงต่างๆถนนกว้าง หก เมตรครับ แปลงข้างเคียงครับก็เป็นร้านค้านะฮะร้านขายอาหาร ขายน้ำแข็งหมูกระทะข้าวมันไก่ แล้วก็อาหารทะเลก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่ครับเป็นห้องแถว แล้วก็ฝั่งตรงข้ามครับ ก็จะเป็นที่ถมแล้วเตรียมสำหรับที่จะ ปลูกสร้างนะครับตรงนี้ จากตรงนี้ไปองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหอยระยะทางประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นครับ มีไฟฟ้ามีน้ำประปาให้กับทุกแปลงเลยนะครับ นี่ครับแปลงที่สามครับ เริ่มจากหมุดนี้ ตัดขึ้นไปตามถนน ลูกรัง หนาหน้ากว้าง สิบแปด เมตรครับ ถมเรียบร้อยเลยนะครับตรงนี้ แปลงที่สาม และก็แปลงที่สี่ เนี่ยครับ หน้ากว้าง สิบแปดจุดเจ็ด เมตรนะครับนี่ ตัดขึ้นมานะแปลงที่สี่นี่ สามแสนห้าหมื่น นะครับ สามแสนห้าหมื่น เพราะว่าเราต้องถมตรงนี้ด้วยนะฮะเผื่อถม นะเราก็เลยขาย สามแสนห้าหมื่น การเดินทางนะครับถ้าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับถ้าเราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตระยะทางประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิโลเมตรครับจากโซนสนามบินสุวรรณภูมิระยะทางประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิโลเมตร จากตรงนี้ไปทะเลบางแสนครับหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรจากตรงนี้ไปนิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่ปราจีนบุรีครับระยะทางประมาณสิบสี่กิโลเมตรจากตรงนี้ไปนิคมอุตสาหกรรมโรจนะปราจีนบุรีระยะทางประมาณยี่สิบเจ็ดกิโลเมตรและก็จากตรงนี้ไปเครือสหพัฒน์กบินบุรีระยะทางประมาณสิบแปดกิโลเมตรครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับเข้ามาเลือกชมมาเลือกเอาทำเลที่ชอบก่อนนะครับตรงนี้ตำบลบ้านหอยอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีครับเนื้อที่เริ่มต้นหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวาราคาเริ่มต้นที่ สามแสนห้าหมื่น นะฮะแล้วก็แปลงที่ติดถนนนั้นนะครับมีอยู่สองแปลง แปลงละสามงาน ราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนกับหนึ่งล้านสองแสน หนึ่งล้านสองแสนนี่ที่เราขายนะครับก็ อยู่ใน จุดยุทธศาสตร์ที่ดีนะฮะติดถนนสองด้าน นะติดถนนทางหลวงแล้วก็ติดถนนทางเข้าซอยครับวันนี้ธาราสังหาปราจีนครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ช่องธาราสังหาปราจีนเลยมาครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูง ธาราสังหาปราจีนขออวยพรให้ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญครับสุขภาพแข็งแรงตลอดกาลไม่จนไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่าง ร่ำรวยเงินทองครับสินค้าและก็แบรนด์ของท่านนะฮะเป็นที่รู้จักของตลาดทั่วประเทศและก็ทั่วโลกครับ ลูกค้ามากมายมาสนับสนุนมาอุดหนุนกิจการของท่าน นะ โชคดีมีชัยทุกท่านวันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ